คุณเคยนอนไม่หลับไหม ไม่ใช่เพราะกาแฟ ไม่ใช่เพราะเสียงดัง แต่เพราะใจของเรายังตื่นอยู่ วันนี้ ก่อนที่คุณจะหลับ ขอให้วางทุกความเหนื่อย ทุกความคิด ทุกความกังวล ไว้ข้างเตียงสักครู่ แล้วนั่งหรือนอนฟังตรงนี้ เพราะคืนนี้เราจะฝึกสติแบบง่ายที่สุดในโลก เพื่อให้ใจคุณได้พักอย่างแท้จริง เหตุใดก่อนนอนจึงสำคัญที่สุด ในหนึ่งวัน เราใช้พลังไปมากมาย กับงาน กับครอบครัว กับโลกภายนอก พูดคุย คิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา สมองของเราทำงานแทบไม่หยุด แต่เวลานอนคือช่วงที่ร่างกายและใจควรได้รับการซ่อมแซม ปัญหาคือ หลายคนตัวนอนแต่ใจยังไม่พัก ดวงตาปิด แต่ความคิดยังเดิน ภาพเก่า ความกังวล เสียงคน ความกลัว ความหลัง ยังหมุนอยู่ในใจ การฝึกสติก่อนนอน จึงไม่ใช่แค่ทำให้นอนหลับง่าย แต่มันคือการเคลียร์ใจ ปล่อยวาง ปิดวันเก่าอย่างอ่อนโยน เปิดวันใหม่อย่างสงบ คืนนี้คุณกำลังให้ของขวัญกับตัวเอง